สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวเรื่องดาบทมิฬชวนป่วนนะครับนี่ Siamintercomic ราคาเล่มละเก้าสิบบาท ก็เรื่องนี้บอกเลยว่าสนุกนะผมชอบนะเออเดี๋ยวเรามาดูปกกันก่อนดีกว่าก็ปกนอกก็ถือว่าสีสันทำให้มาได้ดีมากๆเลยนะครับดูลายทรงลายเส้นนะโอ้โห สวยงามจริงๆนะ อืมนี่เราก็มาดูปกข้างโอ้ปกข้างก็ ก็ดีครับเรียบๆดีนะเออมาดูปกหลังโอ้โหนี่ปกหลังก็ เราก็เห็นแล้วโอ้โหมันต้องเป็นแนวต่างโลกแฟนตาซีแน่นอนจริงๆมันก็ไม่ใช่ต่างโลกนะมันเป็นแนวแฟนตาซีนะครับเออแล้วก็นี่มาดู มาดูแบบดูกระดงกระดาษกระดาษก็ก็ใช้ได้เลยนะครับก็เหมือนกระดาษ ดาบพิฆาตอสูรนะครับผม แล้วก็สิ่งหนึ่งสยามที่ ทำมาดีมากๆเลยก็คือนี่ครับ เหมือนเดิมครับมีรูระบายอากาศด้วย <laughs> จริงๆก็ไม่ไม่น่าจะซีเรียสเนาะจริงๆผมชอบแบบปกมันแบบเข้ารูปเข้ารูปเล่มแบบ แบบมันเรียบๆเนาะแต่ทีนี้มันมันไม่เรียบอะเนาะอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูปกในกันดีกว่าปกในก็โอ้โหเปิดมาปุ๊บเจอการ์ตูนแก๊กเลย เออ ก็จริงๆเรื่องนี้เป็นการ์ตูนแก๊กนะครับเอออาจจะเห็นลายเส้นแบบ อาจจะแบบโอ้โหดูซีเรียสนะดูจากปกโอ้โหปกมันซีเรียสมากเลยเปิดหน้าแรกมาโอ้โห มีแนวไอ้นี่แน่เลยอ่ะแนวผู้กล้านะเออมีจอมมงจอมมารแน่นอนเลย นี่โอ้โหเปิดมามีสารบัญด้วยเออสารบัญปกติเราก็จะเจอแค่ตอนนะอันนี้มีบอกชื่อตอนด้วยโคตรเจ๋งเลยนี่ เนี่ยแล้วมาดูดิมาดูกันดิครับเนี่ยโอ้โหลายเส้นแบบ ดุเดือดมากๆเลยมันก็เริ่มต้นมาแนวแฟนตาซีนะแต่ทำไมมีโทรศัพท์มือถือด้วยก็ไม่รู้นะเออ นี่นี่มาดูลายเส้นกัน ก็ลายเส้นผมบอกเลยว่าลายเส้นดีมากๆเลยนะค่อนข้างที่จะแบบโอ้โหผมรู้ว่า ลายเส้นมันโหดมากๆเลยอะแต่ทีเนี้ยพออ่านไปอ่านมาปุ๊บเฮ้ยมัน มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่การ์ตูนที่แบบซีเรียสจริงจังอ่ะมันอารมณ์เหมือนแบบกินธรรมะมันแบบ มีความสนุกความตลกโอ้โหมันเป็น การ์ตูนอารมณ์ขันค่อนข้างจะสูงเลยลายเส้นมันแบบโอ้โห ลายเส้นโหดนะผมผมถือว่าลายเส้นโหดมากๆเลยนะเรื่องเนี้ย ก็ใครชอบแนวแบบการ์ตูนแก๊กลายเส้นดีๆนะลายเส้นโหดๆนะอารมณ์แบบลายเส้นผมได้อารมณ์แบบ ส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่าเหมือนเบอร์เซิร์กเลยอะเออแต่อารมณ์ความตลกผมรู้สึกว่าตลกกว่ากินทามะอีกความรู้สึกส่วนตัวผมผมชอบนะเรื่องเนี้ยเรื่องนี้ทำมาดีมากๆเลย ใครชอบแนวแบบ แนวแฟนตาซีนะครับโอ้โหแนวแนวที่แบบมีดาบและเวทมนต์เออมีผู้กล้ามีจอมมารเรื่องนี้ไม่ควรพลาดครับแหมถึงแม้จะผู้กล้ากับจอมมารก็เป็นแค่กิมมิคเฉยๆซึ่งจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเลยก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผู้กล้าจอมมารอะไรทั้งนั้นแหละก็กลายเป็นว่า โลกในโลกเนี้ยก็กลายเป็นโลกสมัยใหม่ที่เป็นโลกแฟนตาซีแต่มีสมาร์ทโฟนแข่งกันด้วย เขาเรียกอะไรอะ ด้วยระบบอินเทอร์เน็ตโอ้โหเรื่องนี้บอกเลยว่าสนุกมากๆครับใครชอบนะโอ้โห บอกเลยว่า มัน มันตลกจริงๆอ่ะเออโคตรโคตรตลกเลยใครชอบแนวแนวการ์ตูนแก๊กลายเส้นดีๆนะเรื่องนี้ไม่ควรพลาดครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากๆก็ราคาไม่ได้แพงนะครับก็เก้าสิบบาท ก็หาอ่านกันได้ครับ Siamintercomic ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เช่นเคยนะครับอย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณชอบมาพวกเราคือพวกเดียวกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ